Bem-vindos à hora do
โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Bleach Gamer ทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม BleachMobile3D ครับวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่เซิร์ฟไทย 38 ครับวันนี้ผมก็จะพามาลง ศึกล่านอชเช่ครับผมเวล 90 ถึง 120 ครับผมก็เวล 120 พอดีฮะวันนี้เอา อิจิโกะบังไคมาลงครับผม คนเขาไม่เล่นกันครับแต่ผมเล่นครับมาดูกันครับว่า damage มันจะใช้ได้หรือเปล่าครับผมโอเค let's go โอ้โห ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย โอเคก็ชนะไปครับด่านแรก นี่เลยครับผม โอเคครับไปแล้วครับ ไปตีไม่โดนบอดเลย โอเคครับตัวเป็นว่าปล่อย auto ไว้จะดีที่สุดครับผม โอเคครับผมก็ไปด่านต่อไปเลยครับ ปกติก็มีแต่คนไปเวล 110 ถึง 130 นะครับเวลาลงลาด ผมเคยลงไปแล้วครับ ลงปุ๊บต้องภาวนาให้ถึงบอร์ดเลยครับผมโอ้โหส่วนมากผมไม่ค่อยจะถึงเลยครับ มีแต่คนโหดทั้งนั้น วันนี้ก็ให้คุณโดน44แบกครับผมวันนี้มาทำคลิปฮาๆให้ทุกคนชมดูกันนะครับ ใครเป็นผ้าอีจิโกะลงลาดวะอยากจะรู้จริงๆเลย <coughs> โอเคครับผมด่านต่อไปกันเลย ก็ power ผมตอนนี้ก็ถ้าใช้อิจิโกะไปก็อยู่ประมาณที่14 ล้าน5ครับผม ถ้าเอาตัวหลักลงก็ประมาณ15ล้านพอดีเนาะ ก็หายไปเลยครับ5ล้านครับเอ้ย5หายไปเลยครับล้าน5แสนครับ โอ้โห ก็คือวิธีการทำอาหารคลิปอาหารแบบนี้ก็คือแบบใช้ตัวหลักครับเอาตัวใดตัวหนึ่งออกแล้วก็ใช้ตัวนี้เข้ามาจับคู่แทนแล้วก็ ติ๊กเป็นตัวออกลบนะครับผม มันก็จะได้คุณสมบัติมาแทนนะ หลายคนก็บอกว่าผมเลือดน้อยครับ แต่ว่าคลิกแตกรัวๆเลยครับผม โอเคครับก็ถึงบอร์ดแล้วนะครับมาดูกันว่าใครจะได้อันดับหนึ่งไป โอเคครับก็ขึ้นมาเป็นทีมแรกนะครับผม โอ้โหมีแต่คลิทั้งนั้นเลยครับดูครับ เอ้ย ลมเปล่า โอเคครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม คลิแตกบ่อยมากครับคลิแตกบ่อยกว่าตลักผมอีกนะครับเนี่ย ดูนี่ครับ skill นะครับโอ้โห ออกมา3 damage ครับคลิ โอเคครับใกล้จบครับผมโอเคครับจบไปแล้วนะครับผม โอ้โหยืนรอเลยครับ ขอแคปรูปไปแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับผม เรียบร้อยครับ ก็จบกันไปครับสำหรับ ศึกล่านอเช่ครับผม นี่นะครับผม ก็ผมอยู่ที่14,500,000นะครับ นี่ก็เป็นการรวมเซิร์ฟไว้นะครับตั้งแต่เซิร์ฟไหนไม่รู้นะครับผมจำไม่ค่อยได้สักที ก็ถ้าใครรู้ก็เม้นไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมโอเคครับเรามาส่องเซิร์ฟกันเลย นี่เลยครับอันดับเลเวลครับอันดับหนึ่งเป็นของ คอนแจ็คนะครับผมก็อันดับ2เป็นเดมอนโหลดครับอันดับ3คุณประวิทย์ครับ โอเคเรามาดูกันระดับ power กันเลยครับ top 1ครับเดอะวันครับผม กิวชัดอัพครับอยู่ที่75ล้านนะครับผม อันดับ2ฮองเต้ครับ กิวชัดอัพนะครับอยู่ที่66ล้านครับผม อันดับ3คุณ FD ครับอยู่ที่63ล้านครับ โอเคเราไปดูชาร์ตอันดับตัวละครกันเลย อันดับหนึ่งครับเดอะวันครับที่เป็นตัวท็อปเลยครับผม อยู่ที่2ล้าน ไม่ใช่ละอยู่ที่22ล้านครับผมตัวเดียวเลยนะครับนี่ ไปครับ ฮ่องเต้ครับผมอยู่ที่21ล้านครับ ต่อไปอันดับ3ครับตัวเย็นครับอยู่ที่17ล้าน โอ้โหยังโหดเลยครับเกสิกะเทนโช หรือว่าอิจิโกะประสานซันเยสึนั่นเองนะครับผม โอเคครับก็จบกันไปสำหรับคลิปนี้ครับผมก็อยากให้ทำคลิปไหนเม้นมาด้านล่างได้เลยนะครับผม ครับก็จบกันไปสำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ